หนังสือพิมพ์ขนานนามเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า ศึก สิบสาม ห้างบางลำพู มันเป็นศึกครั้งใหญ่ระหว่างแก๊งไบเล่กับแก๊งระเบิดขวด และเป็นจุดแตกหักระหว่างแดงกับปุ๊และดำ ซึ่งนับแต่นี้ทั้งสองฝ่ายจะตามจองล้างจองผลาญกันตลอดไป หลังจากนั้นไม่นาน ก็เกิดรัฐประหารขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง คณะปฏิวัติมีคำสั่งกวาดล้าง บุคคลผู้ประพฤติตนเป็นอันธพาลทั่วพระนคร เป็นเหตุให้เหล่านักเลงชื่อดังถูกจับกุมมากมาย
นายอยู่เฉยๆดีกว่า
ไอ้ปุ๊ มึงทำผู้หญิง มึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย กลับเถอะละ ยุ่งกับพวกมัน
มองเหี้ยอะไรวะ ไป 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 ไป
หนังสือพิมพ์ขนานนามเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า ศึก สิบสาม ห้างบางลำพู มันเป็นศึกครั้งใหญ่ระหว่างแก๊งไบเล่กับแก๊งระเบิดขวด และเป็นจุดแตกหักระหว่างแดงกับปุ๊และดำ ซึ่งนับแต่นี้ทั้งสองฝ่ายจะตามจองล้างจองผลาญกันตลอดไป หลังจากนั้นไม่นาน ก็เกิดรัฐประหารขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง คณะปฏิวัติมีคำสั่งกวาดล้าง บุคคลผู้ประพฤติตนเป็นอันธพาลทั่วพระนคร เป็นเหตุให้เหล่านักเลงชื่อดังถูกจับกุมมากมาย